เลยเวลาไปตั้ง40 วินาที
ฝากพ่อแม่ FC ค่ะมาว่าแต่ขอบคุณปิดได้ด้วยค่ะในราคา
อ่ะ
199 บาทนะคะเรามีศิลปินรับเชิญนั่นก็คือพี่โอเอแล้วก็
แบบนี้เลย
จำได้
มีแต่ผู้ดังๆได้พี่น้อง
คนชอบ วันนั้นอ่ะ
ยังไม่เห็นสิหลายเด้อ
มันอยู่ริมโขง
อย่าลืมนะคะเด้อมาเด้อค่ะมากันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
พรุ่งนี้อยู่ริมโขงเลยนะนี่ที่จะหนาว
พ่อหมูหยองเงินแม่
เริ่มค่ะจับเวลาแล้วนะคะ10 วินาทีไม่หล่นไม่ตกนะได้รับกินการ100 บาทโอ้โหคุณแม่ดูเหมือนจะได้เลย
ว่าหลังจากหมื่นไปอีก20,000ก็แจกอีก1,000
ได้ดีมากเลยอ่ะคุณแม่ขอถ่ายรูปหน่อยคุณแม่ถ่ายรูป
แล้วก็ฝากลูก
เพราะว่าเสียคำนวณอย่างนี้ครับ
คือหนึ่งคนออกมาเลยค่ะออกมาเลย
ว้า
เออมือแบบพญา
หน่อยได้แนวเล่นแล้ว
งูสิงเหรอ
หลามหลาม
ตอนนี้ก็มี
มือแบบพญานาคเอื้อน
แม่มองหน้าด้านนี้นะคะ แม่ค่ะด้านนี้ค่ะ
แม่แล้วยังมาพี่
เรียบร้อยค่ะ
ก็ยังมาหาพ่อ
ใช่ไม่ใช่ค่ะใช่
บรรยากาศดีไรเป็นหนาเที่ยวอะไรร้านกว้างขวางสะดวกสบายมากน้ำห้องท่าที่จอดรถจอดหน้า จะเพิ่งเราบรรดาคนดัง แล้วก็โชว์ไม่สกิปไม่น้องอยู่ขึ้นจัดเต็มแท้แน่นอนพี่น้องอย่าลืมนะครับเขากลุ่มตอนนี้ยังทันครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแดงแฟนเพจ
เอาไปแล้ว
สวัสดีครับคุณเล่นร้องเพลงครับ
อย่าไปหยอกกันเองด้วย
ไม่กลัวเลยเหรอ
กลัว
ไปว่าสัน เยอะสิมา
เป็นผู้ถืองู ที่เราฝากงูไว้
กลัวไหม ไม่ไม่ งูกระป๋อง พ่อหมูยอง
อันนี้กู
กลัวไหม
กู ญาตินะ
มีอย่างยังแต่ว่าบอกว่าเนียน
เฮ้ย
ดูมันนิ่งเลย
วิ่ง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 
บ่ย่านบ่ย่าน
เฮ้ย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 
ที่นอนพ่อที่ร้านที่พ่อ
ว่าที่ไหนเราอยากเราจะกู้มาก่อนเนี่ย
ที่นอนพ่อ
อยากเรียนอะไร
สัญญาอะไรกันไหม แอบช็อก
เลื่อนเบิร์ด ฮะ เอา อ๋อเคยเห็นในนี่ไหมไอ้ไก่ธรรมพลนั่นไหมที่เป็นงูไหมที่ดาเคยเห็นว่าไก่ธรรมพลที่เป็นงูไหม
ไม่เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน
รายการ20 ปีแล้ว
เริ่ม
ไอ้ธรรมพลมันนะ
คลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเรื่องสตอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ
มันเป็นงูเบานะอะไรวะ อุ้ยอุ้ยวันนี้เธอน่ารักจังเลยอ่ะรายการของนันเอกไงที่นันเอกเป็นงูเป็นงูไงล่ะ
บอกซะเถ่าเลยอีหลายเกิดบ่ทัน
เออ ลูกเกิดบ่ทัน นะ เอาเขาจีเล่นกับงูนะ วันนี้อุ้งอิงร้องเพลงอะไรบ้างจ้าประมาณเนี่ยงูเบานะ
เออ
ที่เตะงูเป็นตัวแทน
แอนใส่งูเป็นตัวแทนน้าเตรง เตรง
รุ่นนี้เขาไม่ดูทีวีกันแล้วค่ะเขา
โอเค จังเห่าจังไหนเนี่ยล่ะ จังเห่าไหม คืนนี้ พ่อเล่กับพ่อหยองนะ อย่าลืมนะจ๊ะโอเค ดีใจหลายดีใจหลาย ใจหลาย วันนี้ลาหน่อยเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงก็จะเริ่ม sound check sound check วันนี้เขาเล่นกันอยู่ที่เต็นท์มังกรจังหวัดอุดรธานีสาขา 15 ไร่ฝั่งนู้นสาขานาดีเลยไปสาขาหนองบัวไปทางนู้นสาขาดงลิงโอ้ยหลายสาขาโพดขอนแก่นโคลงโคราชยังอึดอยากได้รถก็7 บาท ดาวเพียงแค่7 บาท ออกรถได้เลย ฮะ โอ้ก็ต้องเบิ่งประวัตินะครับ ว่านาต้องเบิ่งประวัตินะ
เบิ่งหมอลำกันเลย
แต่มือนี้ผมบอกไว้เลยนะ หางบัตรถึง 10,000 แจกรถ1 คันแต่ถ้าหางบัตร ถึง 20,000 แจกรถ3 คันแมนครับเลือกเอาเลยระหว่างอีซูซุโตโยต้าเลือกเอาเลยอยากได้คันไหนเลือกเอาเลยครับรถกระบะเลือกได้เบิด
ได้เอาผ่านผู้ยอมไหม
เอาผ่าน
เอาผ่าน
ยางหัวอยู่ ยางหัวเอาผ่านผมยางหัว
ที่ไปป้าเอาดอก
โอ้จะไปป๋าเอา
แมนครับ
ป๋าเอา วันนี้ก็บอกฝากถึงพ่อแม่พี่น้องอยู่จังหวัดเขตละแวกใกล้เคียงนะครับให้มามวลมาซืนกันนะครับ ซอดแจ้งจางปางบอกเลย ผมเตรียมผ้าห่มมาแล้ว แม่นบ่เพื่อน โตได้เตรียมมาบ่
เตรียมผ้าห่มมา
ไหม
เออเอามา
เออต้องบอกเอามาที่หลัง
เตรียมผ้าห่มมานอนแต่4 ทุ่มมันครับ
นอน4 ทุ่มก็หลับเลย ประมาณนี้เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ก็จะเริ่ม sound check เดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรี เช็คระบบก่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้พี่น้องนะครับบ้านไกลเลียนเพียงกำลังเดินทางเข้ามาสู่ ร้านเป็นไงร้านไงบ้าง
มาบ่ได้อยากร่วมสนุกเฮ็ดจังไดครับ
ฮะ
มาบ่ได้อยากร่วมสนุกเฮ็ดจังได
มาบ่มา
มาบ่ได้มาบ่ได้
อยากร่วมสนุกเข้าไปที่กลุ่มนะครับ
ทักไปที่สาวน้อยเพชร
เออนั่นแหละ
แฟน เพจ
เออทักเข้าไปที่สาวน้อยแฟนเพจนะครับ เข้าไปในกลุ่มเท่าไหร่นั่นนะครับ
2 วัน 199
2 วัน 199เปิดแล้วเนาะ ที่หลังบอตองเดี๋ยวว่าเองเดี๋ยวว่าเอง
บ่ผ่านเลยบ่ผ่านเลย
สวยไหม
ดูไหม
คุณครู เต็ง
นั่นแหละคุณครูท่านคนไหนวะ
เต็ง
โอ๊ยเต็งอย่างไง
โอ้ยหวงคักเนาะแต่แค่
พ่ออะ
เอาโอเคพ่อไม่แซวก็ได้พ่อขอโทษพ่อไม่แซว
พ่อรอพี่ออมแอมก็ได้
เออเดี๋ยวพ่อรอพี่ออมแอมนะลูกนะ
วายอลิสดู
มาชิมก่อนแจกฟรี
เต็ง
แจกฟรีจะแม่มา
เต็งขาเต็ง
อย่างเขามา